ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ้ำพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะก็คือพี่จะมาแจกโค้ดอีกแล้วนะครับเนาะและเป็นโค้ดในเกม Roblox ใน map Blox Fruits นะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้โค้ด Blox Fruits มานานและเป็นโค้ดใหม่ๆนะครับเรียกได้ว่าคลิปนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับจะมีการแจกทั้งหมดเลยนะครับใครที่แบบว่าอยากได้ก็คือโค้ดที่มีในเกม Roblox ใน map Blox Fruits นะครับจะมาอยู่ในคลิปนี้ทั้งหมดที่มีเลยนะครับก็เรียกได้ว่า ตอนนี้นะครับเนาะก็คือเราจะมีทางด้านของโค้ดก็คือเป็นแบบว่า โค้ดคูณ อี เอ็กซ์ พี หก ชั่วโมงนะครับเนาะมีโค้ดเงินนะครับเนาะมีโค้ดผลปีศาจและมีโค้ดใหม่ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับถ้าโค้ดไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับคลิปนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับรับประกันได้เลยนะครับว่าทุกคนจะได้โค้ดใหม่แน่นอนนะครับเพราะว่าหลายคนเอาโค้ดไปทำไมนะครับเนาะก็คือหนึ่งเลยเอาไปฟาร์มเลเวลไว้ขายนะครับเพราะว่าเกม Roblox หรือว่าเกม Blox Fruits นะครับก็คือมีการขายรหัสให้กันได้ด้วยนะครับบางวันนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าบางคนนะครับเนาะมีรายได้ทางนี้เป็นทางหลักเลยก็มีนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่ามีโค้ดคูณ อี เอ็กซ์ พี เอาไปฟาร์มเลเวลตันแล้วก็ไปขายเป็นไก่ตันอะไรประมาณนี้นะครับก็จะได้เงินนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนแต่วันนี้นะครับเนาะพี่ไม่ได้ขายไก่ตันนะครับพี่มาแจกโค้ดนะครับทุกคนเนอะก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดนะครับเนาะก็ต้องดูคลิปนี้แล้วกันนะครับทุกคนมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเนาะโค้ดแรกนะครับทุกคนก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าโค้ดแรกนะครับเนาะวันนี้นะครับก็มีทั้งโค้ดเก่าและโค้ดใหม่นะครับเนาะก็ถ้าคนไหนใส่โค้ดเก่าไปแล้วนะครับเนาะก็รอใส่โค้ดใหม่นะครับเพราะว่าโค้ดใหม่อยู่อยู่ในคลิปนะครับทุกคนเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับโค้ดแรกก็เป็นโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ใส่ไปได้เลยนะครับสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนเป็นโค้ดที่แบบว่าหลายๆคนไม่ควรพลาดนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะใส่ไปได้เลยนะครับรับประกันเลยนะครับว่าแต่ละโค้ดนะครับใช้ได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนแล้วก็โค้ดต่อมาก็เป็นโค้ดตัวนี้นะครับเนาะอาจจะเร็วนิดนึงนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าใส่ไม่ทันก็สามารถหยุดวิดีโอได้นะครับเนาะเพราะว่าอาจจะเร็วนิดนึงครับก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับเพราะว่าโค้ดมีเยอะเกินนะครับทุกคนอ่าก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าโค้ดนะครับเรียกได้ว่าใส่กันจนไม่ไหวนะครับเนาะมีเยอะเกินนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้นะครับเนาะโค้ดนะครับก็เรียกได้ว่าเยอะมากๆเลยนะครับเนาะเออก็ถือว่าถ้าคนไหนอยากได้นะครับก็คลิปนี้นะครับพี่รวบรวมมาให้ทั้งหมดนะครับเนาะก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับทุกคนแต่ก็มีโค้ดใหม่ๆด้วยนะครับเนาะก็อาจจะไม่ทั้งหมดนะครับเพราะว่าโค้ดเก่าถ้ามันเก่ามากๆพี่จะไม่เอามานะครับเนาะก็ จัดไปแล้วกันนะครับทุกคนนี่นะครับเนาะนี่ก็เป็นโค้ดใหม่ล่าสุดนะครับทุกคนก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับแล้วก็ต่อมาเป็นโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับและยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะเอาโค้ดตัวนี้ไปใส่ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่จะขึ้นให้ไม่นานนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้ได้มาหนึ่งชั่วโมงกับห้าสิบเอ็ดนาทีแล้วนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็โค้ดนะครับเนาะยังเหลืออีกบานเลยนะครับทุกคนแต่วันนี้นะครับเนาะอาจจะอัปเดตให้โค้ดใหม่ทั้งหมดนะครับเนาะแต่ โค้ดเก่านะครับเนาะพี่อาจจะไม่ได้เอามาทั้งหมดนะครับเนาะแต่ก็อัปเดตโค้ดใหม่นะครับเพราะว่าโค้ดเก่าทุกคนอาจจะเบื่อกันแล้วนะครับเนาะก็ทุกคนหาดูได้อยู่แล้วนะครับเนาะโค้ดเก่านะครับทุกคนก็เรียกได้ว่าทุกคนหาดูได้อยู่แล้วนะครับเนาะสำหรับโค้ดเก่าๆนะครับเนาะแต่โค้ดใหม่ๆนะครับเนาะเรียกได้ว่าวันนี้พี่เอามาให้นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจะหนักจะเต็มแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะนี่เลยนะครับเนาะแต่ละโค้ดนะครับก็เอาไปใส่กันได้เลยนะครับเนาะอันนี้เป็นโค้ดเก่าที่ยังใช้ได้อยู่ยังใส่ได้อยู่นะครับทุกคนก็ได้เลยนะครับทุกคนนี่นะครับเอาไปใส่ได้เลยนะครับพี่ฝากเอาไปใส่หน่อยแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่าแต่ละโค้ดใช้ได้จริงนะครับเนาะใส่ได้จริงแน่นอนนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับโค้ดนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับได้มาสองชั่วโมงกับห้าสิบเจ็ดนาทีแล้วนะครับตอนนี้นะครับก็เรียกได้ว่าได้มาเยอะจะจัดเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะและยังไม่หมดเท่านี้นะครับใครว่าหมดเท่านี้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าอันนี้นะครับแค่ basic basic นะครับเนาะที่จริงมีเยอะกว่านี้มากๆเลยนะครับทุกคนเพราะว่าอย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่ามีหกชั่วโมงเลยนะครับสำหรับโค้ดคูณ เอ็กซ์ พี นะครับเรียกได้ว่าฟาร์มกันแบบยาวๆเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็มีอีกหนึ่งโค้ดนะครับทุกคนโค้ดนี้เป็นโค้ด restack นะครับเนาะก็เอาไปได้เลยนะครับสำหรับโค้ดนี้นะครับทุกคนและต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนก็เอาไปใส่กันได้เลยนะครับเนาะเป็นโค้ดสั้นๆนะครับแต่ใช้ได้จริงนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับเนาะแล้วก็ต่อมาเป็นโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับก็ยังใช้ได้อยู่ยังใช้ได้อยู่นะครับทุกคนก็เอาไปใส่กันได้เลยนะครับสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับเนาะและยังไม่หมดเท่านี้นะครับสำหรับโค้ดนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับเนาะยังไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำนะครับทุกคนก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับเนาะแต่อย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่าคลิปนี้นะครับเนาะจะคัดสรรแต่โค้ดใหม่ๆนะครับเนาะที่มีอัปเดตเข้ามานะครับโค้ดเก่าอาจจะไม่มาทั้งหมดนะครับเนาะแต่ถ้าคนไหนอยากได้โค้ดเก่าด้วยนะครับเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวพี่มาทำให้แล้วกันนะครับทุกคนโค้ดนี้ก็เป็นทางด้านโค้ด restack นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนก็ไปใส่กันได้เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็โค้ดต่อมาก็เป็นโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนก็เป็นโค้ด restack เหมือนกันนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะไปใส่กันได้นะครับทุกคนแล้วก็โค้ดต่อมาเป็นโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนก็ไปทางด้านโค้ด restack นะครับเนาะแล้วก็โค้ดคูณ เอ็กซ์ พี นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับทุกคนก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับโค้ดตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับเนาะก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับทุกคนรับประกันนะครับเนาะว่าแต่ละโค้ดนะครับเนาะก็คือใช้ได้จริงใส่ได้จริงแน่นอนนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับตอนนี้ได้มาสี่ชั่วโมงกับห้าสิบสองนาทีแล้วนะครับทุกคนก็ใส่ไปได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในสองโค้ดใหม่หรือว่าโค้ดเก่าก็มีทั้งหมดเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็อาจจะไม่ทั้งหมด <laughs> อย่างที่พี่บอกนะครับก็คือ พี่ขอบอกเลยนะกันนะครับถ้ามันเก่ามากพี่ไม่เอามาแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนแต่ก็เกือบทั้งหมดแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะแต่ละโค้ดนะครับเรียกได้ว่าใส่ได้จริงใช้ได้จริงนะครับเนาะเพราะว่ามีโค้ดใหม่ด้วยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่สร้างรหัสใหม่หรือว่าเพิ่งเล่นรหัสนะครับเนาะหรือว่าไม่มีโค้ดคูณ อี เอ็กซ์ พี นะครับเนาะไม่เคยใส่โค้ดเลยนะครับก็ลองใส่ดูได้นะครับเนาะเพราะว่ามันได้จริงนะครับเนาะไม่จกตาแน่นอนนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับอันนี้เป็นโค้ดเงินนะครับเนาะก็คือเป็นโค้ดเงินนะครับก็ไปใส่ได้เลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็เป็นโค้ดอีกโค้ดหนึ่งนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าแต่ละโค้ดนะครับเนาะก็คือใช้ได้นะครับเนาะแล้วก็ถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ผลปีศาจนะครับเนาะเร็วๆนี้พี่จะมีแจกให้แน่นอนนะครับเนาะแต่ตอนนี้นะครับยังไม่ได้แจกให้นะครับคลิปนี้ขอแจกโค้ดก่อนละกันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับโค้ดทั้งหมดทั้งมวลนะครับทุกคนก็ไปใส่กันได้นะครับเนาะประมาณห้าชั่วโมงกว่าๆเกือบหกชั่วโมงเลยนะครับสำหรับโค้ดคูณ เอ พี แล้วก็มีโค้ดเงินสองโค้ดแล้วก็โค้ดลิสแต็กสามโค้ดนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับก็คือตอนนี้นะครับก็เรียกได้ว่าแจกให้จัดหนักจัดเต็มแล้วนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากได้นะครับก็ตอนนี้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าอยู่ในคลิปแล้วนะครับก็ดูคลิปแล้วก็ใส่ไปด้วยเลยนะครับเนาะก็จะได้พร้อมๆกันเลยนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สบับไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงนี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับเนาะคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับนี้นะครับพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย